สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะครับเนาะก็หลายๆท่านที่รอในสูตรนี้นะครับก็มาแล้วนะครับเนาะเป็นสูตรที่นำไปจับนะครับ ก็คือเลขพยัญชนะนะครับ ก็ในปกสลากล่าสุดเป็นปกสลากนะครับเนาะสะพานรัตนมคานะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ ซึ่งเป็นปกสลากสัญจรสัญจรนะครับเนาะแต่ก็อ่ะเนี่ยตรงลายเซ็นนะครับ หลายๆท่านนะครับถามตรงลายเซ็นเข้ามาอ่ะเดี๋ยวได้ดูกันนะครับเนาะเดี๋ยวได้ดูกันนะครับในคลิปถัดไปในคลิปนี้ก็จะมาดูในปกพยัญชนะนะครับ ก็คือมาดูในปกที่ใช้นะครับอ่าที่เป็นปกสัญจรนะครับเนาะอ่ะในปีนี้ก็ผ่านไปแล้วสองงวดนะครับหนึ่งมีนานะครับเนาะแล้วก็หนึ่งมิถุนายนนะครับแล้วก็ในปีที่แล้ว นะครับปีที่แล้ว อ่านครนายกแล้วก็ลำปางนะครับซึ่งตั้งแต่โควิดมานะครับออกมาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่งวดนะครับเนาะช่วงโควิดก็หยุดสัญจรเนาะนะครับหลังโควิดแล้วนะครับก็ซาซาหน่อยก็อ่ะเริ่มมาออกสัญจรนะครับเนาะเท่าที่ดูแล้วนะครับเนาะอ่าก็มีในที่ในเด่นห้าเยอะเนาะอันนี้มีห้ามีห้าเนาะ อืมจะเป็นศูนย์มีศูนย์นะครับเนาะอ่าห้ากับศูนย์หรือเปล่านะเด่นๆในงวดนี้ นะครับหรือจะเป็นในที่แปดอ่ะแปดอันนี้ก็มีนะครับอ่ะชอบเลขไหนก็นำไปจับนะครับแต่เท่าที่ดูในปีนี้นะครับเท่าที่ดูในปีนี้ผ่านมาแล้วสองงวดนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับในที่ในสัญจรไปชุมพรนะครับก็ออกห้าสองมีสองในหน่วยบนนะครับแล้วก็ถัดมานะครับที่สารคามนะครับเนาะอ่ามหาสารคามนะครับก็เจ็ดสองนะครับเนาะเนี่ยสังเกตว่ามีสองนะครับเนาะ อืมหรือว่าในงวดนี้นะครับในหลักหน่วยบนจะมีสองหรือเปล่าแต่ในงวดที่แล้วก็ออกแปดสองเนาะนะครับแต่ก็ไม่แน่นะอาจจะออกสองอีกนะเนี่ยแต่ถ้า เทียบดูกับในงวดแรกนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็มีสองนะครับ เนี่ยสองหมดเลยนะครับเนาะที่ออกมาสี่งวดมีมีแค่งวดนี้นะครับที่เป็นห้าเนาะ อ่าแต่ถ้าใครชอบเล่นหวยนี่ก็ห้ากับสองก็ตัวเดียวกันนะครับเนาะ หรือว่าสองจะมาเยอะแล้วในหน่วยบนนะครับงวดล่าสุดจะเป็นห้าหรือเปล่าที่มาในที่ในหลักหน่วยบนนะครับมาดูกันนะครับมาดูในสูตรนี้กันนะยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยดูตั้งแต่ต้นนะครับจนจบคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็เพื่อที่จะไม่งงนะครับเนาะเสียเวลาดูไม่กี่นาทีเองนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับเนาะยังไงก็ขอให้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนทุกท่านแล้วกันนะใครที่ดูในคลิปนี้ขอให้โชคดีถูกรางวัลใหญ่นะครับสูตรนี้เราจะนำพยัญชนะนะครับข้างหน้าสี่ตัว นะครับนี่ ท้ายสี่ตัวนะครับคำเอาแค่พยัญชนะสระไม่เอานะครับก็คือขอไข่ออ่างนอหนูขอไข่นะครับสี่ตัวหน้า สี่ตัวท้ายนะครับก็จะเป็นตั้งแต่ในที่ในกอไก่รอเรือชอช้างลอลิงนะครับนี่ นี่ตามนี้เลยนะครับลำดับพยัญชนะนะครับซึ่งตัวเด่นนะครับตัวเด่นตัวเด่นเราจะมีอยู่สองชุดนะครับเนาะอ่ะนะครับในชุดแรกนะครับในชุดแรกก็จะนำพยัญชนะตัวแรกเลยนะครับเนี่ยขอไข่เนี่ย นำมาลดแต้มนะครับจากสองก็จะเป็นหนึ่งเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นสามก็จะได้ในเด่นสามตัวหนึ่ง สอง สามนะครับจะเอาหนึ่ง สอง สามนี่แหละนะครับมาจับกันกับใน เด่นตัวนี้นะครับนี่ตัวสี่ตัวท้ายนี่ นะครับจับบวกกันนะครับ ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกกับหก หนึ่งบวกกับหกตรงนี้ก็จะได้เจ็ด เพิ่มแต้มไปแต้มหนึ่งก็จะเป็นแปดนี่แหละก็จะได้ในเด่นสองตัวนี้นะครับส่วนผลที่ออกเลย นะครับก็จะเป็นในที่ในสาม สาม สาม สองนะครับล่างแปด สามนี่แหละ ก็ถ้าจับคู่ไปนะครับเจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง แปด สาม แปด สอง แปด หนึ่งนั่นแหละนะครับเนาะก็มาในที่ในสองตัวล่างนะครับทำแบบนี้แหละนะครับต่อมานะครับมาดูในงวดถัดมาเนาะก็จะเป็นในที่นคร ลำปางนะครับนี่แหละ สี่ตัวหน้าพยัญชนะนะครับนี่นอหนูคอควายรอเรือลอลิงนะครับสี่ตัวท้ายงองูรอเรือถอถุงมอม้านะครับก็จะได้นะครับในที่ใน สี่ตัวท้ายนะครับ ตัวเด่นนะครับสามตัวก็เหมือนเดิมเลยนะครับเอาพยัญชนะข้างหน้านะครับห้าลดมาเป็นสี่เพิ่มไปเป็นหกก็จะได้ในที่ในสี่ ห้า หกในเด่นในชุดแรกอีกชุดหนึ่งนะครับเราจะนำตรงนี้บวกกันนะเหมือนในงวดที่แล้ว นะครับสี่ตัวท้ายเจ็ดบวกกับสามนะครับเป็นสิบเพิ่มแต้มไปเป็นหนึ่งก็ได้ศูนย์กับหนึ่งจับคู่สองชุดนี้เลยครับ ส่วนผลที่ออกนะครับก็จะเป็นนะฮะในที่ในแปด แปด ศูนย์ ห้าล่างศูนย์ แปดนะครับอ่ะก็มาไหมครับมาในที่ในศูนย์ ห้านะครับก็ไปเข้าบนเนาะศูนย์อยู่ตรงนี้อ่ะห้าก็มาเอาฝั่งนี้นะครับ นั่นแหละนะครับเนาะต่อมานะครับในงวดถัดมาเลยนะครับของในปีนี้เลยนะก็จะเป็นในที่ในบ้านทองตมใหญ่นะสี่พยัญชนะข้างหน้านะครับ บอใบไม้นะครับบอใบไม้นอหนูทอทหารรออ่างสี่ตัวท้ายนะครับต่อเต่ามอม้าหอหีบยอผู้หญิงนะครับนี่แหละ เหมือนเดิมเลยนะครับเด่นสามตัวเอาตัวแรกมาลดแต้มนะครับหกเป็นห้า หกเพิ่มไปเป็นเจ็ด ห้า หก เจ็ดนะครับในชุดแรกชุดที่สองนะครับนำหนึ่งบวกกันกับสามนะครับก็จะได้สี่เพิ่มไปก็จะเป็นห้านะครับสี่ก็ห้า หก เจ็ดนะครับจับคู่กันกับสี่กับห้าผลที่ออกเลยเด้อนะครับก็จะเป็นในที่ในหก หก ห้า สองนะครับล่างก็จะเป็นในที่ในห้า ห้านะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะก็มาในที่ในห้า ห้านะครับมาในที่ล่างเนาะอ่านะครับแล้วก็มาดูในงวดที่แล้วนะครับงวดที่นะครับกระติบหุ่นกระติบอ่านะครับ หอหีบนะครับหอหีบนอนหนูกอไก่รอเรือสี่ตัวข้างหน้านะครับสี่ตัวท้ายก็จะเป็นในที่ในตอเต่า นะครับบอใบไม้ขอไข่นะครับบอแหวนนะครับเนาะอ่ะนี่ก็จะได้แบบนี้นะครับชุดแรกนะครับหนึ่งลดมาเป็นศูนย์เพิ่มไปจากหนึ่งเป็นสอง สามตัวแรกนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับนำหนึ่งบวกกันกับเจ็ดนะครับก็จะเป็นแปดเพิ่มแต้มไปเป็นเก้าได้ในสองชุดนี้นะครับจับคู่ไปเป็นแปด สองนะครับแปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์นะครับส่วนผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็นในที่ในสอง เจ็ด สองนะครับล่าง ศูนย์ เก้านะครับ อ่านั่นแหละนะครับก็มาล่างอีกแล้วนะครับเนาะรู้สึกว่ามาล่างนี่ก็ มาล่างเยอะนะครับมีงวดนี้เนาะไปบนนะครับต่อมาเลยนะครับในงวดล่าสุดนะก็ขอให้เข้าเดินดีอีกต่อเนื่องแล้วกันนะครับสี่ตัวพยัญชนะข้างหน้านะครับคำว่าสะพานนะเหมือนเห็นงวดที่มีคำว่าสะพานอยู่นะครับหรือว่าเลขจะออกคล้ายๆกันนะครับสะพานนี่มีเด่นเก้าเด่นเจ็ดหรือเปล่านะเดี๋ยวยังไงไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะอ่ะนะครับสอเสือพอพานนอนหนู รอเรือนะครับสี่ตัวหน้าสี่ตัวท้ายมอม้ารอเรือรอเรือแล้วก็คอควายนะครับเนาะคอควายเด้อนะก็จะเป็นในที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอเสียนะครับพอพานนอหนู รอเรือสี่ตัวท้ายนะครับก็เป็นมอม้ารอเรือ รอเรือแล้วก็คอควายนะครับอ่ะก็จะได้ลำดับพยัญชนะนะครับสี่สิบ นะพอพานสามสิบนอหนูสองห้าสามห้ารอเรือนะครับมอม้าสามสิบสาม รอเรือสามห้านะครับสามห้าเหมือนกันเนาะแล้วก็คอควายนะครับลำดับที่ศูนย์สี่ เหมือนเดิมเลยนะครับเด่นสามตัวนะก็เอาพยัญชนะตัวแรกศูนย์ลดแต้มไปเป็นเก้าเพิ่มแต้มไปเป็นหนึ่งนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง ส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับก็นำสามบวกกันกับสี่ ก็จะได้เจ็ดเพิ่มแต้มไปเป็นแปด นะครับเนาะอ่ะถ้าจับคู่กันนะครับก็จะได้นะครับในที่ในเก้า เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งนะครับก็จะเป็นในที่ในเก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด เก้าแปด ศูนย์แปด หนึ่งแปดนะครับเนาะนี่แหละ ลองซื้อไปแค่นี้ดูนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับหรือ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 นะครับหรืออาจจะนำนะครับในเลขท้ายนะครับเนาะอ่าพยัญชนะเนี่ย นะครับไปเพิ่มแต้มเนาะเนี่ยตัวเนี้ย ตรงนี้ไปเพิ่มแต้มยังไงนะครับเนี่ย ตัวท้ายพยัญชนะเนี่ยหกเพิ่มไปเป็นเจ็ด เพิ่มไปเป็นแปดเนี่ย แล้วก็จะมาเอาเด่นตัวนี้เนี่ยตัวเดียวเลยก็มาแปด นี่ถัดมาเนี่ยอันนี้เหมือนกันสามเพิ่มไปเป็นสี่เพิ่มไปเป็นห้าแล้วก็จะเอาเด่นห้าเนี่ยตัวเดียวนี่ก็มาห้า เออนะครับเห็นไหมครับแล้วก็จะเป็นในงวดนี้อ่ะสามเพิ่มไปเป็นสี่เพิ่มไปเป็นห้าเราก็จะเอาเด่นตัวนี้ เนี่ยก็ตัดสองตัวนี้ออกไปนะครับแต่บางทีมันก็อาจจะออกก็ได้นะครับเนาะอ่ะก็เนี่ยก็มาห้า อันนี้มันการเจ็ดเพิ่มไปเป็นแปดเพิ่มไปเป็นเก้าเนี่ยมาเก้าเนี่ย เนี่ย สังเกตว่าจะมาในที่ในล่างเยอะนะครับเนาะเนี่ยนี่ก็มาล่าง มาล่างมาละมาบน นะครับมาล่างมาล่างเยอะแสดงว่าในงวดล่าสุดนะครับสี่ ห้า หก ก็แสดงว่าในงวดนี้นะครับเน้นเน้นเด่นหกหรือเปล่า นะหรืออาจจะเอาหกนะครับมาจับกันกับในชุดนี้ก็ได้นะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันหรืออาจจะเป็นตัวรองนะครับเนาะ ตัวรองไว้นะครับก็จะเป็นในที่ติดแน่ๆแหละนะครับติดเก้าศูนย์หนึ่งไว้นะครับอาจจะเป็นเก้า เก้าหก ศูนย์หก หนึ่งหกก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นเจ็ด เจ็ดหก แปดหกก็ได้นะตัวรองนะครับอ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้นะครับซึ่งก็ถ้านำไปจับ ก็อาจจะมีสี่ก็ได้นะครับ ทำไมถึงจะมีสี่นะครับเพราะว่าลองลองลองเอาตัวนี้ ลองไปเพิ่มแต้มไปก็มาในตัวเด่นเหมือนกันนะครับเนาะเนี่ย เนี่ย ตัวตัวท้ายเนี่ยนะครับ เนี่ยลองเพิ่มดูนะครับหนึ่ง หนึ่ง สอง นี่ก็มาสองมาหน่วยนะครับ เจ็ด อ่าเจ็ด แปดนะครับอ่ะนี่ก็มาแปดก็มาหน่วยเหมือนกัน แล้วก็ในตรงเนี้ยหนึ่ง เพิ่มไปเป็นสองนี่ก็มาหน่วยเหมือนกัน อันนี้หนึ่ง สอง ก็มาสองมาหน่วยเหมือนกันแสดงว่าหนึ่งว่าล่าสุดสาม สาม สี่ เพิ่มแต้มไปหน่วย อ่าหน่วยหน่วยบนหน่วยล่างเนาะอ่า อ่า นบ ปึ๊บนลอ่าหน่วยบนหน่วยล่างนะครับนี่แหละ หรืออาจจะมาจับกันนะครับอ่าชุดนี้นะครับอาจจะมาบนหรือมาล่างนะครับชุดนี้อาจจะมาบนหรือมาล่างหรืออาจจะเป็นในเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยมาจับกันกับสามหรือสี่นะหรือสามกับสี่อาจจะไม่มาก็ได้นะครับถ้าเก้าศูนย์หนึ่งนี่ถ้าชอบในตัวไหนนะครับผมว่า ชอบศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ สามเนี่ย ศูนย์ สามนะครับที่ชอบนะครับถ้าศูนย์มาถ้าเก้ามา ก็ เก้า สาม ถ้าสี่มาอ่ะก็ให้เป็นเก้า สี่แล้วกันเนี่ย เนี่ยอ่ะนะครับก็ติดสามกับสี่ไว้ในที่ในหลักหน่วยแล้วกันนะครับหรือจะเน้นนะครับในที่ในสี่เนี่ยเพราะว่าสี่ตัวนี้มันก็ชนกันกับในตรงนี้เนี่ย เนี่ย ที่ว่าเด่นสามตัวตรงนี้เอาตัวท้ายเนี่ยเพราะว่าในงวดนี้ก็มาเหมือนกันเนี่ยก็มีโอกาสมาได้นะครับ เนี่ย ก็ลองดูแล้วกันนะหรือเอาจะชุดนี้นะครับสี่ ห้า หกเนี่ย มาจับกันกับเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับเผื่อจะเหมือนกันกับในงวดนี้เนี่ยนะครับงวดก่อนหน้านี้นะครับ งวดสารคามเนี่ยนะครับสัญจรเนี่ย เนี่ยเอาตัวหน้าเนี่ยมาจับกับตัวท้ายเนี่ยตัวท้ายจะเพิ่มแต้มเจ็ดแปดเก้าเนี่ยอันนี้เป็นศูนย์หนึ่งสองเนี่ยก็ได้เจ็ดสองเนี่ย เนาะอ่าเผื่อชุดนี้อาจจะมาบนเหมือนกันนะครับเนาะเนี่ย เก้าศูนย์หนึ่งเนี่ย อาจจะจับเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกหรือศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกหรือหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับหรือจะมาดูนะครับในที่ในตรงลายเซ็นตรงเนี้ย เนี่ยผมว่าตัวเลขอยู่ในลายเซ็นด้วยนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆงวดที่ลองทำผ่านมานะครับก็มีตัวเลขอยู่ตรงลายเซ็นตรงนี้แหละนะครับลายเซ็นมันจะคล้ายๆกันนะครับตัวเลขก็ออกไม่ได้ต่างกันเยอะหรอกนะครับลายเซ็นมันเหมือนกันคล้ายๆกันตัวเลขก็อยู่เหมือนเหมือนกันนั่นแหละนะครับยังไงอ่ะใครเห็นเป็นเลขไหนก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงตรงลายเซ็นเดี๋ยวลงให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะอ่ะในคลิปนี้ก็เอาในสูตรปกพยัญชนะนะครับเนาะอ่ะปกพยัญชนะนะครับนำพยัญชนะของในแต่ละงวดนะครับโดยเฉพาะในสลากที่เป็นนะครับสลาก ในสัญจรนี่แหละนะครับที่ผ่านมานะครับเนาะก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆแล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ